หรือว่าคนไทยจะไม่มีโอกาสได้ครองแชมป์ ONE ในรุ่น 170 ปอนด์ MUAYTHAI ECHO โผล่มาชี้ความเป็นไปได้ของชายที่จะขึ้นมาชิงแชมป์โลก ONE Championship ในฐานะตัวแทนจากชาวไทยเหมือนรุ่นอื่นๆ ที่ยืนตระหง่านมารุ่นสู่รุ่น ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็จะมียอดฝีมือจากชาวไทยขึ้นมาเขย่าบัลลังก์แชมป์เสมอๆ แต่พอมาเจอ weight ใหญ่ๆไหล่ยักษ์ๆอาจจะต้องพักก่อน พี่บอกให้น้องพักผ่อนเพราะมีชายที่ปักหลักกักเข็มขัดอย่าง Regian Eersel ฉายาฆ่าไม่ตายต้องบอกว่าฆ่าไม่ตายจริงๆ เพราะทำสถิติไร้พ่ายใน ONE Championship หยิบเข็มขัดจัดมวยไทยแถมใส่คิกบ็อกซิ่งอีกด้วย คนไทยล่าสุดที่กำลังจะเกิดแต่โดนคุมกำเนิดซะก่อนก็คือสินสมุทรกลิ่นมี นักชกจากแดนพัทยามาซ้อมอยู่วีนัมเปิดตัวบึ้มบั้มโดยการชนะน็อก2ไฟต์ติดพิชิตโบนัสไปเกือบ 4 ล้านผ่านเอาชาวเน็ตคิดไปไกลแล้วไม่แคล้วเหมือนแสงสว่าง เห็นหนทางในการครองแชมป์กะจะแอมลีเกียนและเขียนประวัติศาสตร์แต่ใจจะขาดพอชกกัน 5 ยกเลี้ยวแรงตกชกไม่ไหวและแพ้คะแนนไปในที่สุดไฟต์แรกสะดุดแต่ยังคาใจต้องใส่กันต่อขอแก้แค้นในแดน